ชาติก่อนเราเคย
โอ้
คู่เคียงเก็บดอกไม้รวม
ย ไอ้ยะไอ้ยะ
กูนึกแล้วว่ากูต้องถูกล้มเนี่ย
ตน สิบหกปีมันบ่ซ้ำศาสตร์เด้ครับแม่นบ่
ศาสตร์ก่อน ไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เออนั่นล่ะถึงแล้วอ่า
เออโอ้กูแพ้เลยเนาะ
อืม
กูไม่น่าเลยกูไม่น่าแวะมาเลย
บ่ได้บ่ได้ดอก คือจังพ่อหลอดตั้งแต่ก่อนนี่พ่อหลอดเฮ็ดงานหยัง
แต่ก่อนบ่
อ่าก่อนสิมาอีเป็นหมอลำนี่
ก็จะเป็นหมอลำนี่
อ่า
ก็เป็นหมอลำนี่ละ
บ่ก่อนหมอลำอีกนะ
ก็เป็นหมอลำมั้ง
บ่ได้เผาถ่านแม่นบ่
บ่
แต่ผมมีอาชีพก่อนสิมามาเฮ็ดแอดมินอยู่นี่
เจ้าเฮ็ดหยัง
คันผู้ใดฮู้นี่อึ้งแท้นอน
อึ้ง
เออจริง
ทำไมต้องอึ้งทำไมต้องอึ้งอ่ะ
ๆ เอ้าผมไม่ธรรมดานะ ผมทำงานสายการบินมาก่อนนะ
โอ้
อืม
กำลังจะเล่นอีกแล้ว
เอ้าอีหลี
ทำงานสายการบิน
แมน
ไปการหยังวะตักแตนหรือการหยังวะ
โอ้ยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
สายการบิน เขาถอดอย่างนอขายนอ
วัดวารามแอร์ไลน์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่เกี่ยวกันเลย มันอยู่ต่ำๆมันอยู่ต่ำๆสายการบิน
อืม
นกแต่แต่แอร์ไลน์ป่ะค่ะ
ไม่ใช่
ตั๊กแตนทอดแอร์ไลน์
ขนาดพี่นิกกี้หูยังอึ่งเลย
เออ
เอ้า
คอยเคยได้ยินอยู่
สายการบิน
สายการบิน
บินต่ำ
แมงแมลงอะไรที่ทอดเขาทอดขายอ่ะ
อ๋อแมงกุจี
ไม่ใช่มันอะไรเนาะสายการบินเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั๊กแตนเหรอ
แต่ถ้าคุณไปสายการบินของผมน่ะ
ตั๊กแตน
อ่า
คุณไปสายหน่อยหนึ่งนะ คุณตกเครื่องแน่นอน
นั่น อีกแล้ว
เนี่ย
มาอีกแล้ว
อืม
สายนี้มันแมงอะไรนะ <laughs> ตัวอะไรนะ สายการบินเขาทอดขายอยู่
นก
ตอบถูกบ่เนาะ
อิหยัง
โอ้ยกูบ่ก็ขึ้นบ่พอเนาะยามจังสีเนาะสายการบิน
ตลกไต่ต่ำฝันว่าไฮโลออก
เออไต่ต่ำ
เอี่ยวเอี่ยวต่ำ
ยิ่งตั้งแต่หาหกหกสูง มันอยู่ไหนๆเด้เขาบอกอยู่ สายการบิน
เอาเสือเอาเสือนอนรอคิดไหมครับ
ปลุกหน่อยนะ ถ้าเขาเฉลย ดีเหมือนกัน
เอาคันยอมแพ้นี่คือ คือขาดเลยเด้ดิ
เออเอายอมเอายอมเอา
เอายอมแพ้แล้วแม่นบ่
ขี้เกียจคิดเนอะ
เจ้าอย่าไปเป็นตลกเด้อบัดนี้
เออ
เจ้าเป็นอันโฆษกดีแล้ว
เออ
ตื่นเช้ามานี่ผมต้องฟ้าวเด็ดขาดเฮ็ดหยังบ่ได้ต้องตื่นแต่หาตีหาเลย
อ๋อ คิดพอแล้ว
เอา
คิดพอแล้ว
ตื่นมาฮอดต้องไปตีระฆังเพื่อส่งสัญญาณ
เออ คิดพอแล้ว
ส่งสัญญาณว่าเราจะบินแล้ว
ทำงานสายการบินมาก่อน
อ่า
เออ
ห่มผ้าใส่เอาหอบบาทอ้อมบ้าน
เออรู้แล้วว่าบิณฑบาตน่ะ
นี่สายการบิน
ฮัลโหลครับ
ว้าว
วัดวาลาม
มันเหลี่ยมมันหลายแต่เด็กคันเขาไปว่าพระมันก็สิว่าทอดแม่งนั่นแม่งนี่ขายนี่มันมีทางออกคือสิตายนี่พยายามคิดหาเนี่ยมันสิออกว่าได้
ครับครับ อยู่อยู่อยู่ไหนครับพ่อ ครับ หลายอยู่ครับพ่อ
มันเอาไปจนได้
สี่ห้าคนอยู่
อ่า
อืม
ปุ่นอุ้งอิงมาแล้วนะ
ใช่
อันเด้
มี
อืมได้แล
มี
มีพ่อดาพ่ออ่ามีพ่อดา
สิไปท้ายล้อรถอยู่เดี๋ยวนี้
มีผมแล้วก็
ถ่ายล้อรถผู้ใด
ล้อรถอุ๋งอิงน่ะ เขาก็ว่าท้าย
มีจอ
เอาแบบนี้
ล้อรถอุ๋งอิงยอดวิวขึ้นเดี๋ยวนี้สิไปท้ายอยู่
พ่อหลอด ถามแหน่
ถามว่า
สมมุติว่าพ่อหลอด
สิสิเอาตะเวนได้บ่
ผมสิแนะนำให้พ่อหลอดไปถ่ายคลิปคลิปหนึ่งที่ว่าบ่บ่เคยมีผู้ใดถ่ายในโดมนี่เลย
แรงเลยบ่ครับ
เออ
ในโดมนี่แหละ
แมน
คันพ่อหลอดไปถ่ายผมจั่งใดก็ว่ายอดวิวสูงแท้
ได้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 ครับพ่อ
ได้ไปถ่ายหน้าเวทีแม่นบ่
บ่
ถ่ายหยังซั่นน่ะ
พ่อหลอดเห็นหลังคาโดมมันเทิงบ่ปีนี้ไปถ่ายเทิงหลังคาโดม
โอ้ครับครับครับผม
เซ่
เอาแนวเอาแนว
เทิงหลังคาโดมมันแหม
วิวสูงขนาดเลย
ได้
เดี๋ยวเพิ่นกำลังมาครับกำลังซักผ้าซักแพรอยู่ครับ
ได้ยอดวิวสูงแท้แหละ
ขึ้นไปถ่ายข้างบนเลย
ข่อยไปถ่ายต้นไม้คือต้นไม้ถ่ายก็ได้เด้อล่ะ
บ่ขึ้นเทิงเทิงหลังคาโดมมันแหม
แล้วไผสิถ่ายข่อยว่าข่อยอยู่เทิงหลังคาโดมมัน
ถามถามไผนะครับ
เอ้าเจ้า
เดี๋ยวเขาหาว่าข่อยไปง้อยหลังคาลมพัด
เจ้า
อยู่กับไผ
ลงก็ได้
เจ้าก็สิยากหยัง
นะแม่ อ๋อ
เจ้าก็เอายาวเป็นตาเบิ่งนั่นเด้ไปขึ้นไปให้อะ
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่บ้านครับ
โอ้ยมันก็จะอยู่ซ้ำนี่แหละเนาะ มันก็เสย
เอาแบบนี้เรามาเว้ามาถึงเรื่องอันนี้ดีกว่า
อ๋อครับครับครับได้ครับผม
เรื่องไหน
เรื่องการหลอกการลำของพ่อหลอดนี่
ครับผม
เกิดเคยเกิดอิหยังเคยหยังเรื่องที่ขนขนลุกบ่ในวงการที่พ่อหลอดอยู่ในหมอลำอะ
ชีวิตผมเนี่ย
แม่นครับ
ผมเจอบ่อย
ขนลุกเรื่องหยัง
ฮะ
ขนลุกเรื่องหยัง
นะฮะเจอกับแต่ของของน้ำแห้งกับคนลูกซาลาอ่า
นั่นแหละแล้ว ต้องลงต่ำไปเรื่อยครับอยู่ต่ำไปแล้ว
เล่นกับเขามันต้องเล่นต่ำอย่าไปอย่าไปจริงจัง
เอาเอาเรื่องจริงในชีวิตนี่เคยเกิดอุบัติเหตุในในนี่บ่
เคย
ในหมอลำ
เคย
เป็นหยัง
ผมเนี่ยเคยรถบัสพาขวมสองเถื่อ